เป็นเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ4ประตู Highlander นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ แตกต่างกันที่เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเนี่ยครับฝั่งขวามือของผมนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมและฝั่งซ้ายมือของผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Ae Autocar นะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับเป็นผู้จัดการร้านสาขาพานทองบ้านเก่านะครับ มีรถมานำเสนอนะครับแพ็คคู่เลยนะครับ EP ที่แล้วนะครับ ผมแพ็คคู่ไปแล้วก็คือเจ้า Mu X กับ Isuzu D-Max 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ วันนี้ผมมีแพ็คคู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Isuzu ทั้งคู่นะครับ แต่แตกต่างกันที่เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับผมวันนี้นะครับเป็นเจ้า Isuzu D-MAX นะครับ4ประตู Highlander นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ แตกต่างกันที่เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเนี่ยครับฝั่งขวามือของผมนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมและฝั่งซ้ายมือของผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับอเนกประสงค์นะครับอ้าวมีตัวช่วยมาช่วยแล้วนะครับ น้องมาเวลของเรานี่เองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับทางบ้านที่อยากได้รถอเนกประสงค์นะครับ ไปใช้งานนะครับ และเป็นรถครอบครัวก็ได้ บรรทุกของก็ดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับรถแบรนด์ตลาดนะครับ เจ้า Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับ ตัว Highlander 1.9 Blue Power ตัว Z นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วย สีขาวนะครับ สีขาวมุกทั้งคู่เลยสวยๆเลยเนาะสีขาวมุกทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าที่ขับสบายหน่อยนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็ ขับสนุกหน่อยเกียร์ธรรมดานะครับ ผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ตอนนี้นะครับที่ร้านนะครับเฮียของเรานะครับเฮียเอของเราเนาะจัดโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์ใช้เงินออกแค่6บาทนะครับฟรีดาวน์ใช้เงินออกแค่6บาทนะครับ จบทุกคันดันทุกเคสนะครับจบทุกคันดันทุกเคสออกได้ทุกอาชีพเดี๋ยวผมแนะนำเลยนะครับ อาชีพรับเหมา อาชีพค้าขาย อาชีพอิสระกรีดยางนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาในเพจเลยนะครับ ติดต่อเข้าหาเพจเราเลยนะครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะครับ ประสานต่อให้เซลล์และแนะนำในการขอสินเชื่อรถยนต์นะครับ ผมออกรถกับเรานะครับ จบทุกคันดันทุกเคสนะครับ แล้วตอนนี้นะครับโปรโมชั่นหนักๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69 นะครับ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยถูกนะครับ ปีแรกเลย มีโปรโมชั่นอีกนะครับ 0% ปีแรก ขับฟรี 3 เดือน นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนาน 6 ปีเต็ม รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนาน 6 ปีเต็ม และประกันฉุกเฉินทั่วประเทศ 1 ปีเต็มนะครับผมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาหาในเพจเราได้เลยนะครับ ของเรายินดีให้บริการจบทุกคันดันทุกเคส 6 บาทออกรถได้เลยนะครับ ร้านขอฝากก่อนจากกันไปขอฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านของผมนะครับ ร้านของเฮียเอเรานะครับ มี 2 สาขานะครับ มีสาขาใหญ่นะครับ สาขาแรกก็คือสาขาพนัสนิคมนะครับ เส้นที่จะไปหัวถนนนะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมง ถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็สาขาที่เรายืนอยู่นี้คือสาขาพานทองบ้านเก่านะครับ ผมเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ เลยนะครับ ในเพจเราของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ ผมก็มีเจ้า ISUZU D-MAX ทั้งคู่นี้นะครับ มาแนะนำ EP หน้าผมมี เจ้า Honda City RS ทั้งคู่เลย แพ็คคู่เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย